ค่ะวันนี้พบกับรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับแย้นะคะ วันนี้แย้ย่างจะพามาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามบรรยากาศยามเช้าดีมากเลยนะคะ แล้วก็เราไปใส่บาตรกันเลยดีกว่าค่ะ ไปยัง ไปยัง เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งเรือไปทำบุญกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปพบกับพิธีกรรับเชิญของเราก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะอะไรนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่คือพิธีกรของรับเชิญของเรานะคะ คุณกระทิงค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าวันเดี๋ยววันนี้นะคะ น้องกระทิงนะคะกับน้องแย้นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเที่ยววัดทำบุญกันค่ะ เดี๋ยวน้องกระทิงนะคะ จะอาสาเป็นพิธีกรรับเชิญนะคะและเดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่วัดไหนคอยติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดบางแคน้อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวน้องกระทิงนะคะ กับน้องแย้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ กันเอ่อไปไหว้พระกันในโบสถ์นะคะ
เรามาติดตามชมสิ่งที่น่าสนใจในโบสถ์กันเลยค่ะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในอุโบสถนะคะของวัดบางแคน้อยค่ะ ค่ะ อุโบสถแห่งนี้นะคะเป็นเอ่อเป็นภาพจิตรกรรมแกะสลักนะคะ ด้วยไม้สักนะคะ เป็นการแกะสลักพระพุทธประวัตินะคะของพระพุทธเจ้าสิบชาติค่ะ
ส่วนพื้นของอุโบสถแห่งนี้นะคะ ได้ทำจากไม้ตะเคียนทองทั้งหมด เจ็ด แผ่นค่ะ มีเพียงแห่งเดียวในโลกเท่านั้นนะคะ
สิ้น แสงดาวดูเอาเราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม แวววูดรถไฟพี่แสนอาลัยสมุทรสงครามคง ละเมอเพลอพร
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดร่มหุบนะคะค่ะตอนนี้ผู้คนเยอะมากเลยค่ะเอ่อเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเอ่อในตลาดร่มหุบอ่ะมีบรรยากาศยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศตลาดลมหุบน่าประทับใจใช่ไหมคะ แล้วคุณกระทิงล่ะคะ
ค่ะ
เวลาตารางรถไฟจะมาเวลาไหนบ้าง
ค่ะสำหรับตารางรถไฟนะคะก็จะปรากฏดังนี้ค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนของตลาดน้ำอัมพวานะคะ ตลาดน้ำยามค่ำคืนนี่สวยมากเลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะตลาดน้ำอัมพวานะคะผู้คนเยอะมากเลยค่ะคุณแย้เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าสถานที่ยามค่ำคืนของตลาดน้ำอัมพวาเป็นยังไงกันนะคะไปดูเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ก็รู้ว่าเธอนั่นไง แค่ส่งสายตาเธอก็ได้ใจฉันไป ได้ใจฉันไป ทั้งทั้งที่ไม่รู้ตัว ธรรมดา เธอทำผู้หญิงทั้งโลกดูธรรมดา ผู้ชายทุกคนก็คงไม่ละสายตา ไม่ละสายตา เวลาที่อยู่ใกล้เธอ You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลการบรรยาย
ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมวะ มันสวยมาก มัน สามสิบดีนะ สาวสวยจัง
เผยเที่ยวไทย
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자.